บริษัท PMK กำเนิดสิงห์จำกัด สวัสดีค่ะ ดิฉันมิส PMK คนสวยคนเดิมค่ะ มีใครบ้างที่รับฟังดิฉันอยู่ตอนนี้ ที่มีปัญหาเหล่านี้ ปวดกระดูก ความจำไม่ดี โรคหัวใจความดันสูง หรือกลัวเป็นโรคมะเร็ง ท่านเชื่อไหมคะว่าสิ่งจะพูดต่อไปนี้ มีประโยชน์มากมายกับสุขภาพ ดิฉันจะเล่าให้ฟังเป็นข้อๆดังนี้ เรื่องของน้ำมันงา ประโยชน์น้ำมันงาก็คือ 1. อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ น้ำมันงามีสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังเช่นเซซามิน เซซาโมลิน และเซซามอล ซึ่งช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหาย ลดการอักเสบและอาจช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย รวมถึงป้องกันโรคเรื้อรังเช่นโรคหัวใจและมะเร็ง 2. ส่งเสริมสุขภาพหัวใจ ไขมันที่พบในน้ำมันงาส่วนใหญ่เป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว และไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี LDL และเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดดี HDL ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด 3. ช่วยลดความดันโลหิต มีงานวิจัยพบว่าน้ำมันงาอาจช่วยลดความดันโลหิต โดยเฉพาะในผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูง สารเซซามินในน้ำมันงามีฤทธิ์ช่วยขยายหลอดเลือด และส่งเสริมการไหลเวียนโลหิตได้ขีค่า 4. เสริมสร้างสุขภาพกระดูก น้ำมันงาอุดมไปด้วยแคลเซียมแมกนีเซียมและสังกะสี ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก และอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน 5. ช่วยในการทำงานของระบบย่อยอาหาร น้ำมันงามีคุณสมบัติช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ ทำให้สามารถช่วยลดอาการท้องผูกและช่วยให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติ 6. บำรุงผิวพรรณและป้องกันริ้วรอย น้ำมันงาเป็นมอยเจอไรเซอร์ธรรมชาติที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นในผิวหนัง มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันริ้วรอยก่อนวัย และยังมีฤทธิ์ช่วยลดการอักเสบของผิว เช่นอาการแห้งแตกผื่นคันและแผลจากการไม่แดด 7. บำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ น้ำมันงาช่วยให้เส้นผมแข็งแรงเงางามและลดการหลุดร่วงของเส้นผม นอกจากนี้ยังสามารถใช้หมักผมเพื่อลดปัญหารังแคและอาการคันหนังศีรษะ 8. ช่วยลดการอักเสบ น้ำมันงามีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ซึ่งอาจช่วยลดอาการปวดข้อในผู้ที่มีภาวะข้ออักเสบ และช่วยบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อเมื่อใช้ทาถูบริเวณที่ปวดเป็นประจำ เห็นความพิเศษของน้ำมันงาไหมคะ ดีใจด้วยนะคะกับผู้ที่ได้รับฟังประโยชน์ดีๆจากคลิปนี้ ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัท PMK กำเนิดสิงห์จำกัด และขอบคุณค่ะ จากมิส PMK คนสวยคนเดิม สวัสดีค่ะ